สวัสดีค่ะ เอาแต่ต้นทางเลย เอาแต่ต้นทาง
อืม อืม
มาอีกแล้ว
อันนี้ทางเข้าสวนบ้านพี่ชิว
อันนี้แต่ก่อน ถนนก็เป็นแบบนี้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ตอนที่มาเขมรครั้งแรกไปเสียมเรียบ
อืมเหมือนรูปปั้น
แล้ว พี่ชิวได้ลงช่วยเขาเข็นรถด้วยนะ
ฝุ่นเกาะเป็นเต็มหมดเลยมี
เป็นรูปปั้น
เออ
เป็นลูกปั้น
เลย
รูปปั้นเลย
หัวแดง
บ้านเราประมาณสัก50 ปีที่แล้ว
ใช่
ทางยังเป็นแบบโบราณอยู่
เป็นเด็กคนขับรถโดยสาร
โอ้โห
อันนี้แหละครับ หน้านี้ก็ว่าแดงหมดเลย
ใช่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 
ผู้โดยสารเนาะ
นี่ทำนาใช่ไหมคะ
หน้าฝนก็ลื่นตกหน้าฝนก็ลื่นตกถนนบ้างอะไรบ้าง
ครับผมทำนาอาจารย์ทำนา ใช่
เริ่ม ไถนาแล้ว
อืม
ยังดี
อาจารย์เจ้านี้นะมีแต่พวกคนใหญ่คนโตซื้อหมดแล้วนะอาจารย์นะ
อ๋อเหรอ
ชาวบ้าน เช่ารถเช่าที่เขา
ทาง
ทำนานะอาจารย์นะ
อ
วันนี้เรามาทางเป็นแบบ
หมืดแล้ว
ม
นี้นะ
อาจารย์หมดแล้ว
อืม
พี่ชิวเชื่อว่าวันนี้เรามาทางเป็นแบบนี้นะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวมาอุ้ยมีอินทผลัมด้วยตรงเนี้ย
แกเรียก
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกทีนี่เพียบ
ปลูกเม็ดปลูกเม็ด
อืม
โอ้โห คิดดูอะรุ่นแรกพี่ชิวเขาขนเมล็ดเข้ามาประเทศกัมพูชา40,000 เม็ด
โอ
40,000 ต้น
้
แล้วก็ลงข่าวอะไรกันใหญ่โตเลยหนูละนั่งสงสารสงสาร
อันนี้โรงงานเพื่อนผมด้วยเขาทำ
ปลูก ตอนนี้ก็น่าจะออกผลผลิตแล้วนะ
หลายเรื่อง มีน้ำด้วยมีไอ้ผลไม้อิฐ
น่าจะ 8 ปีแล้วเมล็ดชุดนั้น
อืม
ทั่วกันเหมือนกัน
อ่า มีโรงงานต่าง
เนี่ยส่วนผมอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม คุณชิวมีกี่ร้อยไร่แถวนี้
แถวนี้น่าจะเป็นรอยอาจารย์
อ
อันเนี้ยื
ม
ๆร้อยไร่ ร้อยไร่นี่ก็เป็นอาณาจักรเลยนะ แล้วหน้าฝนเป็นยังไงพี่ชิว เข้าได้ไหม
ต้อง
อืม
เรามาอีกครั้งนี่อาจจะเป็นคอนกรีตแล้ว
ต้นสะพานอาจารย์เนี่ยต้นสะพานเพิ่งจะทำเนี่ยไปรอบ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 รอืบ
อ ม
บ่อน้ำ
ดีทำนาสองรอบได้สบาย
ใช่ใช่
อุ้ยดินดำดีเนาะ
แหล่งน้ำมันไกลไหมครับ
อืม
นู่นอันนี้ไปถึงทะเลสาบอาจารย์
โอ้
น้ำมาจากตรงไหนน้ำแหล่ง
เหรอ
เนี่ยน่าจะมาจากเมืองไทยมั้งเนี่ย
เอ้าเหรอ
ครับ
น้ำโขงเหรอ
นู่นเขาจะทำตรงนู่นมีอ่างชลประทานตรงนู่นก็ประมาณหลายพันไร่
อืม อืม
การพัฒนาของเขาอุ้ยมีต้นตะขบด้วย
อืม
ปีนี้แหละผมจะทำถนนละ
หนุนต้นมะพร้าว
อืม
ผมมีไมโครเอง
อืม
ตัก
อืม
เป็นซื้อ
ตักเอง ทำเองเลย
ลูกลังมาใส่เอา
ใช่
นี่จะทำถังใหม่
เสียตังค์
ทำเองเลยเหรอครับ
ครับ
อืม
ทำถนนเอง
ครับ
ทำเอง
เสียตังค์
แบบสีแดง
เอาสีแดง
อืม
เอาลูกลังก็พอแล้ว
ลูกรัง หลังให้เข้าสวนได้
กี่กิโลจากนี้ไปถึงสวน
ครับผม
โลนึง
1 กิโล
โลหนึ่ง
อื ไม่ไกล
เราจะทำรีสอร์ทในนี้ไหมพี่ชิว
ในนี่แหละพอดีนะ
จะทำ
อืมอืม
ทางดีนะ
คนชอบอย่างนี้แหละในป่านะคนชอบ
อืม
แอบแอบมา
อืม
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 นี่เขาจะปลูกอะไรเนาะนี่ไทยไว้นี่
จะทำทางไถนา
นาโอ๊ยนาเหรอ
มาปีละครั้งเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับผมนาปีละครั้งนาปีครับผม
นาปี รอน้ำฝนอย่างเดียวเลยนาปี
อืม ครับมี
อีกไม่นานชลประทานตรงนี้มีแล้วสบายแล้ว
ใช่มีชมทางก็จบ
ครับ
ผืนใหญ่
แป๊บเดียว